สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่น้องพอใจมาดามสวีเดนนะคะ น้องก็ มาทำคลิปขอบคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็พี่ป้าน้าอานะคะ ไม่ว่าจะอยู่ทั่วทุกมุมโลกนะคะ ที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจในช่องแม่น้องพอใจนะคะ ตามติดชีวิตคุณแม่ลูกติดตามที่ย้ายมาอยู่ประเทศสวีเดนกับ ป๊าป๊าฝรั่งนะคะว่าการใช้ชีวิตจริงๆในต่างแดนเป็นยังไงนะคะ ทำไมน้องถึงทำคลิปขอบคุณใช่ไหมคะ จากเริ่มแรกค่ะที่น้องเริ่มทำคลิปนะคะ เริ่มต้นจากการที่เรามาอยู่ ต่างประเทศนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่แบบว่า เหงาแล้วก็แบบเหมือนช่วงนั้นน้องไม่มีอะไรทำค่ะทุกคน มาตอนแรกด้วยวีซ่าเยี่ยมใช่ไหมคะ พอน้องเริ่มทำ YouTube น้องเริ่มทำตอนนั้นน้องอยู่ในช่วง วีซ่า UT แล้วนะคะ ก็ซึ่งเรียกว่าวีซ่าอยู่อาศัยค่ะของประเทศสวีเดนก็ วีซ่า2 ปีนะคะ และช่วง2 ปีแรกนะคะ มันเป็นช่วงปรับเปลี่ยนของ การเปลี่ยนแปลงของการใช้ชีวิตในประเทศสวีเดนค่ะ มันก็จะมีอาการแบบว่า เหมือนสุขบ้างทุกข์บ้างเหงาบ้างเคว้งคว้างนะคะ แบบเหมือนมันเป็นช่วงที่แบบว่า ใหม่ๆนะคะ อยู่ในช่วงการปรับตัว ปรับตัว <laughs> ปรับตัวนะคะ พอเริ่มไปเรียนนะคะ ลิ้นก็จะพันกันแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วทีนี้ป๊าป๊าเขาก็มองว่าแบบเหมือนเราชอบดู YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะป๊าป๊าก็เลยบอกว่าเธอไม่ลองทำ YouTube ดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบ อย่างน้อยๆมันก็เป็นการ แก้เหงาคลายเหงาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มต้นตอนแรกนะคะ ของน้อง ตอนช่วงที่เปิดช่องใหม่ๆนะคะ น้องทำเกี่ยวกับ การแชร์ ตอนนั้นน้องก็จับพลัดจับผลูนะคะ น้องก็ยังไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงดีอะไรเกี่ยวกับช่องของเราดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ณ ตอนนั้นน้องก็อยากแชร์ เกี่ยวกับประสบการณ์ชีวิตแบบเมียฝรั่งสะใภ้มือใหม่นะคะ ตอนนั้นน้องก็อยากจะแชร์และเป็นกำลังใจให้กับ สาวๆสายฝอที่แบบว่า อยากมีแรงบันดาลใจนะคะ ในการหาแฟนฝรั่งเหมือนเราตอนแรกๆนะคะ น้องเชื่อว่าทุกคนนะคะ ที่ย่างก้าวเข้ามาเอาสามีฝรั่งนะคะ ไม่มีใครชีวิตที่มีชีวิตที่ perfect นะคะ แบบจะมาหาเจ้าชายในฝันแบบชีวิตฉันเพียบพร้อมหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็เริ่มต้นมาจากแบบ อยากจะมีที่พึ่งนะคะ อยากจะมีสามีฝรั่งดีๆสักคนที่ดูแลเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถ support เราได้ ถึงแม้ว่าจะไม่หมดทุกอย่างแต่ยังน้อยๆ ก็ทำให้เราลืมตาอ้าปากได้ มีการเริ่มต้นที่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้องก็เริ่มต้นทำพอตอนแรกๆนะคะ <laughs> น้องก็ทำแบบว่า มันเป็นเหมือนการท้าทายตัวเองนะคะ น้องเป็นคนชอบทำอะไรที่แบบท้าทายเสี่ยงๆนิดนึงนะคะ ตื่นเต้นอะไรเงี้ย พอมันมียอดคนติดตามเพิ่มขึ้นมาวันละคน2คนอาทิตย์ละ5คน10คนอะไรเงี้ยค่ะ มันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นและมีความสุขมากเลยค่ะ มันทำให้เราลืมเรื่องที่ทำให้เราต้องคิดมากอะไรเงี้ย มันสนุกกับการทำนะคะทุกคน จนมาถึงช่วงหนึ่งนะคะ ที่เราผ่านกฎของการทำ YouTube ค่ะทุกคน มันเป็นอะไรที่แบบว่า มีความสุขมากๆเลยค่ะ เอ้ยเราทำได้อะไรอย่างเงี้ย พอเราทำผ่านกฎ YouTube แล้วมันสนุกค่ะทุกคน มันทำให้น้องแบบว่า เหมือนอยากทำคลิปออกมาเรื่อยๆ เพราะมันมีความสุข กับการสนุกกับการทำคลิปอะไรเงี้ยนะคะ พอผ่านกฎแล้วมันก็เป็นแบบเหมือนประมาณว่า ถ้าคิดเล่นๆนะคะ ไม่ได้คิดเรื่องเงินมากอะไรเงี้ย ก็คือแบบว่าเหมือนเราทำไปเป็นเงินหยอดกระปุกออมสินนะคะ ถ้าให้เรามานั่งแบบว่ายิ่งประเทศสวีเดนนะคะ ทุกคนไม่ได้ใช้เงินสดซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ย คือเขาจะใช้บัตรใช้อะไรเงี้ย แล้วทีนี้แบบถ้าเกิดจะให้เรามานั่งหยอดเงินใส่กระปุกออมสินอะไรเงี้ย วันละ10บาท5บาทเงี้ย มันก็คงจะยากใช่ไหมคะ นอกจากเราจะเก็บไว้ในบัตรในแบงก์อะไรเงี้ย ดังนั้นพอน้องเริ่มผ่านกฎใช่ไหมคะทุกคน น้องก็เริ่มมีความสุขกับการทำคลิปค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะได้ไม่เยอะ แต่อย่างน้อยๆมันก็เป็นเงินเก็บสะสมค่ะทุกคน มันก็เป็นเงินเก็บสะสมมาทีละนิดทีละหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็ทำให้เราไม่เหงา แล้วทำให้เราได้เห็นพัฒนาการการใช้ชีวิตของเราที่ประเทศสวีเดนนะคะ ว่า การเป็นอยู่เราในช่วงปีนี้มันเป็นยังไง ชีวิตเรามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ยิ่งทำให้สนุกในการทำนะคะ แล้วก็ช่วงแรกๆที่น้องบอกนะคะ น้องก็อยากเป็นแรงบันดาลใจให้กับสาวๆแบบที่กำลังมีปัญหาแล้วแบบเหมือนกำลังอยากเจอคู่ชีวิต อยากมีฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือน้องก็อยากแชร์ประสบการณ์ชีวิตของตัวเองนะคะว่า ชีวิตจริงๆมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยน่ะ แล้วทีนี้พอน้องเริ่มทำมาน้องก็มีเสียงตอบรับที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เป็นคลิปที่ดันช่องของน้องนะคะ ก็จะเริ่มทำให้คนรู้จักเราว่าแบบการใช้ชีวิตจริงๆนะคะ มันก็มีทั้งดีและไม่ดีการใช้ชีวิตในต่างแดนค่ะ น้องก็มาแชร์ให้เห็นว่าตอนเนี้ย น้องยังไม่ได้เข้าสู่การใช้ชีวิตที่มันยุ่งยาก เพราะว่าเราเพิ่งมาอยู่ใช่ไหมคะ การแชร์ชีวิตที่แบบมันลำบากยุ่งยากอะไรเงี้ย น้องก็ยังจะแชร์ไม่ได้ คือน้องก็จะเริ่มแชร์ไปทีละสเต็ปนะคะทุกคน นั่นแหละ พอถ้าเกิดช่วงไหนชีวิตมันมีปัญหาการที่เราทำ YouTube มันก็มี comfort zone เหมือนกันนะคะ พื้นที่ที่แบบว่าป้องกัน safe เราเหมือนกัน ก็ไม่ใช่ว่าการที่เราทำ YouTube เราจะต้องมาแบบตีแผ่อะไรแบบว่าถ้าเกิด มันเป็นผลเสียอะไรเงี้ยป๊าป๊าเขาจะบอกว่าการทำช่อง YouTube แบบ เหมือนให้เราแชร์ในเรื่องของเราไม่ต้องไปมีผลกระทบกับคนอื่นอะไรเงี้ย นั่นแหละ แล้วทีนี้น้องก็อยากจะแชร์ให้เห็นนะคะ ว่าแบบการใช้ชีวิตจริงๆมันเป็นแบบนี้ แล้วก็อยากจะแชร์ให้เห็นว่าถ้าเกิดสาวๆคนไหนนะคะ ที่กำลังคุยอยู่กับ แฟนคนสวีเดนก็จะได้เห็นการใช้ชีวิตแบบแม่น้องพอใจชีวิตเขาใช้ชีวิตอยู่อพาร์ตเมนต์หรือคอนโดเงี้ยการใช้ชีวิตของเขามันเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดเราไปดูอีกช่องนึงที่เขาแบบว่าใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหรือว่าแบบอยู่ใกล้ป่าเห็ดเงี้ยเขาก็จะได้ไปเก็บเห็ดอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นแนวทางนะคะในการที่เราเลือกคุยกับฝรั่งสวีเดนได้นะคะ ทุกคนว่าเราชอบการใช้ชีวิตแบบนี้ไหมไลฟ์สไตล์แบบนี้ไหมหรือว่าถ้าเกิด มีคนมาดูแล้วเราไม่ชอบการใช้ชีวิตแบบ ของเมียฝรั่งในสวีเดนอะอะไรเงี้ยฉันตอนนี้กำลังคุยอยู่กับประเทศ อังกฤษ ออสเตรเลียอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เป็นตัวเลือกให้เราได้แคนาดาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปดูในแต่ละช่องนะคะ ว่าเราชอบไลฟ์สไตล์แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดการใช้ชีวิตของคนที่อยู่ในเมืองก็จะเป็นอีกแบบนึง การใช้ชีวิตของคนที่อยู่ชนบทก็จะเป็นอีกแบบนึง แต่ไม่ว่าจะใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนนะคะ ก็มีความสุขได้นะคะ ก็คือแบบว่า มีงานมีการทำได้ ถ้าเกิดว่าเราเข้าสู่ระบบการเรียน หรือว่าถ้าเกิดเราโชคดีมีเพื่อนที่แนะนำงานให้เราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ถ้าเราเป็นคนที่เปิดแบบว่าเหมือน ปากค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ยิ้มแล้วพูดทักทายสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนอะไรเงี้ย น้องเชื่อว่าไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ลำบากค่ะทุกคน แต่ว่าการเข้าสู่สังคม เมียฝรั่งมันก็มี limit เหมือนกันนะคะทุกคน เขาคือแบบว่าอย่างของน้องเนี่ย การเข้าสู่สังคมเมียฝรั่งอ่ะก็คือว่าถ้าเกิดไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกัน ถ้าคนไหนมีอีโก้สูง แบบเข้าหายากนู่นนี่นั่น ก็คือแบบว่า คือพอเราได้เข้ามาใช้ชีวิตอยู่กับสามีฝรั่งแล้ว มันทำให้เราได้เรียนรู้วัฒนธรรมของเขา คือเขาไม่ได้มาหมอบหัวมาก้มหัวให้แบบว่าต่อให้จะคุณหน้าที่การงานดีแค่ไหน เขาก็ไม่ได้ว่ามาแบบไอ้นี่นะคะ ทุกคน ก็คือแบบว่าเขาก็จะใช้ชีวิตแบบปกติอะไม่มาก้มอะไรแบบว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันก็แบบธรรมดา อย่างของน้องเนี่ยการคบเพื่อนหรืออะไรอยู่ในสวีเดนน้องก็จะคบประมาณนี้นะคะ เข้ากันได้ง่าย ไม่มีอีโก้สูง คุยกันได้ทุกอย่าง ไม่แบบว่า คนเนี้ยแบบดูเหมือนรวย ดูเหมือนมีฐานะ แล้วเราต้องไปคุยกับเขาดีหรืออะไรเงี้ย คือคนทุกคนไม่ว่าจะอะไรแบบ คือจะคุยเท่าเทียมกันหมดเลย คือไม่ให้ไปยกยอปอปั้นใครว่าต้องมาเหนือบ้าง ต้องมาต่ำอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าการใช้ชีวิตในต่างแดนค่ะ ชีวิตเราจะอยู่ได้ จะเดินหน้าไปได้หรือถอยหลังอย่างเงี้ยค่ะ มันขึ้นอยู่กับชีวิตคู่ของเราค่ะ ก็คือเราก็แค่โฟกัสแค่ครอบครัว แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวเราให้มีความสุขคุยกันด้วยเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ใจร้อนไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้น้องก็กำลังจะทำข้าวต้มกุ้งค่ะทุกคน เนี่ยแหละค่ะ น้องก็ ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่น้องได้ผ่านกฎ YouTube แล้วก็แบบ ได้ก้าวมาถึงตรงจุดที่มียอดคนดูถึง 2,000 คนนะคะ ก็คือน้องก็สัญญาไว้กับ FC นะคะ ที่ก่อนหน้าตอนนั้นน้องมียอด Subscribe อยู่ประมาณ 600 มั้งคะ ก็คือเขาก็อยากให้เราเปิดบ้านที่สวีเดนให้ดู แต่ด้วยความที่ว่าน้องก็บอกว่าถ้าเกิดน้อง ยังไม่ได้มีรายได้จาก YouTube ยังไม่ผ่านกฎยังไม่ถึง 2,000 Subscribe อะไรเงี้ยค่ะ น้องก็ยังไม่เปิดบ้าน แต่ด้วยความที่ว่าตอนนี้ยอด Subscribe น้องถึง 2,000 แล้วนะคะทุกคน และป๊าป๊าเขาก็ยินดีให้เปิดก็คือคนสวีเดนเขาไม่ได้มีความลับอะไรค่ะ คือแบบว่าเราเปิดยิ่งแบบว่ามันเป็นเหมือนวัฒนธรรมเขาก็ได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบเหมือนถ้าเกิดเราเชิญแขกมาบ้านอะไรเงี้ยเขาก็จะเปิดบ้านให้ดูนะคะ ครั้งแรกนะคะ ถ้ามีแขกมาบ้านอะไรเงี้ยเขาก็จะเปิดให้ดูบ้านมีกี่ห้องอะไรยังไงห้องไหนห้องนอนห้องน้ำห้องอะไรเงี้ย ห้องนั่งเล่นห้องอะไรเขาก็จะเปิดให้ดูนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ความลับอะไรมากมาย แต่มันก็จะมีพื้นที่ comfort เหมือนกันนะคะ ที่เราอาจจะไม่ได้เปิดโชว์ให้ดูหมดนะคะ เดี๋ยวยังไงน้องจะโชว์ให้ดูตอนช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ทุกคน คือน้องก็อยาก จะขอบคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ FC ที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจน้องด้วยนะคะ ก็ถือว่าแบบถือโอกาสเป็นการเปิดบ้านให้กับพี่ๆเพื่อนๆ FC ที่มาสนับสนุนและส่งกำลังใจให้ชีวิตคุณแม่ลูกติดตามนะคะ ที่มาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนอยู่ในประเทศสวีเดนนะคะ ตอนนี้ชีวิตน้องนะคะ ก้าวเข้าสู่ระบบการเรียนนะคะ เพื่อที่ว่าจะเรียนภาษาสวีเดนนะคะ แล้วยิ่งรุ่นของน้องนะคะ ทุกคนเป็นรุ่นที่เจอแจ็คพอตค่ะ แจ็คพอตยังไงใช่ไหมคะ เพราะว่า น้องเป็นรุ่นที่แบบว่ากฎหมายเขาเปลี่ยนใหม่ค่ะ ก็คือแบบว่าเราต้องเรียนจบแบบว่า SFI นะคะ ก็คือเรียนรู้สังคมของประเทศสวีเดน แล้วก็อยู่ประเทศสวีเดนครบ 3 ปี เราถึงจะมีสิทธิ์ยื่นขอ PUT ก็คือวีซ่า 5 ปีวีซ่าอยู่ถาวรแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละ แล้วทีนี้ก็เราก็ มันก็มีเงื่อนไขอีกนะคะว่า เราต้องมีงานทำ หลังจากหักภาษีแล้วขั้นต่ำเหลืออยู่ประมาณ 6,000 โครนนะคะ เงินสวีเดนนะคะ ขึ้นไป เคสที่เรายื่นขอมันถึงจะผ่านนะคะ ดังนั้นน้องก็เลย ต้องพยายามถีบตัวเองนะคะ จริงๆแล้วน้องก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะคะทำให้เรามีความกระตือรือร้น มีความ active แล้วยิ่งอย่างตัวน้องเองเนี่ยค่ะเป็นคนที่ยิ่งแบบว่ามีสโลแกนการใช้ชีวิตแบบ เรียบง่ายไม่อะไรไม่หวือหวาไม่อะไรไม่ได้ว่าแบบ คือแบบน้องก็คิดแค่ว่าเงินอะหาในรูปแบบไหนก็ได้ขอให้เป็นเงินไม่ต้องแบบว่าต้องเป็นเงินสวีเดนก็ได้เราหาที่เมืองไทยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคิดแค่ว่าแบบ คือในความคิดน้องไงคะแต่พอเขาเปลี่ยนกฎหมายแบบนี้ก็คือมันยิ่งทำให้เรารู้สึกแบบว่ามีแรงผลักดันแล้วน้องก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แฟร์สำหรับประเทศสวีเดนมากๆเลยนะคะมันจะได้ทำให้ผู้คนที่แบบว่า อยู่แล้วสามารถสื่อสารภาษาเขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะและตอนนี้น้องก็เห็นข่าวออกมาใหม่นะคะป๊าป๊าก็ เขาจะเล่าให้น้องฟังอยู่แต่มันอยู่ในรถด้วยความที่ว่าถ้าอยู่ในรถคือแบบว่าน้องก็ยังไม่อยากจะรับรู้เรื่องอะไรขอให้มาถึงบ้านก่อนแล้วค่อยคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็ ป้องกันความปลอดภัยด้วยนะคะเผื่อบางทีเขาคุยไปเขาลืมดูทางดูอะไรเงี้ยน้องก็ไอ้นี่นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องก็ต้องขอบคุณนะคะพี่ๆเพื่อนๆพี่ป้านะ RFC ทุกคนนะคะทั่วทุกมุมโลกนะคะที่เข้ามากดติดตามและให้กำลังใจในช่องแม่น้องนะคะน้องและครอบครัวค่ะเราก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะยิ่งป๊าป๊าค่ะแบบว่ายิ่งอยากขอบคุณนะคะที่ทำให้แบบว่า YouTube ทำให้เมียของเขาเขาบอกว่าทำให้เมียไม่มี เขาเรียกอะไรคะแบบไม่มีภาวะ ความตึงเครียดมีเพื่อนคุยมีอะไรอย่างเงี้ยคือทำให้เราแบบว่าไม่เหงา กับการใช้ชีวิตในต่างแดนอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าก่อนที่ป๊าป๊าเขาจะเอาน้องมานะคะเขาก็ศึกษาเขาก็ดูนะคะว่าแบบผู้หญิงไทยมีภาวะโรคเครียดโรคซึมเศร้าที่ประเทศสวีเดนเยอะมากเพราะว่าอากาศที่ประเทศสวีเดนนะคะมัน ยิ่งช่วงหน้าหนาวยิ่งตอนนี้เลยค่ะทุกคนคือช่วงที่มันจะปรับเปลี่ยนจากฤดูร้อนเข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ยค่ะเป็นช่วงที่แบบช่วงฤดูใบไม้ร่วงใช่ไหมคะเขาเรียกก็คือแบบว่าเหมือนใบไม้มันร่วงลงพื้นมันเปลี่ยนสีอะไรเงี้ยแล้วอากาศมันก็จะเริ่มมืดเร็วอะไรเงี้ยค่ะนั่นแหละป๊าป๊าเขาก็เลยแบบว่ากลัวเมียเป็นโรคซึมเศร้าด้วยอะไรเงี้ยแล้วโชคดีที่เมียได้ทำ YouTube หนึ่งก็คือได้ทำ YouTube ได้มีเพื่อนได้พูดคุยได้ผ่อนคลายสองก็คือแบบว่า คือเรามีรายได้จากการทำ YouTube ถึงมันจะไม่มากแต่อย่างน้อยมันก็ก้าวทีละ step ทีละ step มีตอนนี้น้องมีความสุขกับการทำคลิปมากๆเลยค่ะทุกคนคือแบบว่าอย่างน้อยๆต้องได้แบบว่าอาทิตย์นึงวันละคลิป2คลิปก็ยังดีอะไรเงี้ยถือว่าเป็นเงินเก็บทีละนิดทีละหน่อยอะไรเงี้ยนะคะถือว่าเป็นน้ำซึมบ่อทรายอะไรเงี้ยอย่างน้อยๆถ้าเกิดสักวันหนึ่งเราได้มีโอกาสได้กลับไปอยู่เมืองไทยเราก็ยังแบบจะได้มี คลิปทำเผื่อป๊าป๊าเกษียณแล้วไม่มีอะไรทำเขาก็จะได้ทำคลิปเล่นไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้น้องก็ <laughs> กำลังจะทำกับข้าวค่ะเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะน้องต้องขอขอบคุณจากใจอีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย